นี่เลยลายใหม่ล่าสุดจาก Lenso นะคะ เป็น Lenso Litetechplus เบาและแกร่งตั้งแต่เกิดลาย วี ที เจ็ด นะคะ Venom วี ที เจ็ด ตัวนี้มา หนึ่งไซส์เท่านั้นก็คือขอบ สิบแปด นะคะ กว้าง เก้า นิ้ว Offset ศูนย์ นะคะ สามารถใส่ได้ทั้ง พี พี วี เอส ยู วี กระบะ คือครอบคลุมมาก ๆ ทุกคน ตัวนี้ขอบ สิบแปด นะคะ เป็นลายนะคะ นี่ จุดเด่นของเขานะคะ นี่ยิงเลเซอร์เลยนะทุกคน คือแบบมันฝังเลยอะ่ะ ไม่ใช่สติกเกอร์ไม่มีการลอกแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่มีลูกเล่นนะคะ และที่สำคัญเลย Litetech Plus จะมาพร้อมกับจุ๊บแบบนี้ที่เขามีให้นะคะ เออเขาเลเซอร์มาเป็น Lenso แบบนี้ ใครที่ซื้อชุด Litetech Plus ก็จะได้แถมแบบนี้ไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูตัวจริงกันได้ที่ NVyangyont ทุกสาขาเลยนะคะ แล้วก็การรับประกันตลอดอายุการใช้งานเหมือนเดิมนะคะไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ